สวัสดีจ้ายายเจ้เลขดับมาแล้วนะคะ เลขดับของยายเจ้คลิปนี้เป็นคลิปที่2ให้ไปแล้วนะคะ เลขดับ2ตัวบนไปชมกันนะคะสำหรับคลิปนี้คือเลขดับ2ตัวล่างค่ะเรามาดูกันว่างวดที่แล้ว17มกรายายเจ้ให้ แม่นไหมนะ2ตัวล่างงวดที่แล้วออกอะไรคะ23ถูกไหม23ค่ะเรามาดูกันว่ายายเจ๊ให้มี23ไหม ต้องไม่มีนะคะเพราะเป็นเลขดับนะ ดับตัวตรงดับตัวตรง มีไหมคะ23มีไหม22มี25มีแต่ไม่มี23แล้วไปดูอีกแผ่นหนึ่งนะคะตัวตรงและตัวกลับ มีไหมคะ2992มี1221มี1331มีแต่ไม่มี23เห็นไหมคะเพราะมันคือเลขที่ออกได้ ถ้ามีในเลขดับยายเจ๊เท่ากับมันไม่ออกไงนะคะ ค่ะ เรามาดูกันว่าความแม่นความปังยายเจ๊ยังแม่นปังต่อเนื่องไม่หยุด เช่นปีก่อนๆไหมนะคะ งวดวันที่1กุมภาพันธ์นะคะ เลขดับตัวตรงนะคะตัวตรง นะ มี ตัวแรกนะคะ88จ้า83นะดับนะดับตัวตรงนะคะ60ก็ดับนะ61 62 63 64 65ดับนะจ๊ะ65 66ก็ดับ2ตัวล่างนะจ๊ะ67แล้วก็69ค่ะ เลขดับตัวตรงของยายเจ๊ ในงวดนี้2ตัวล่างนะย้ำ2ตัวล่างค่ะยังมีอีกแผ่นหนึ่งนะคะคือดับทั้งตัวตรงและตัวกลับนะคะ1กุมภาพันธ์ ตัวตรง และตัวกลับนะคะ ตัวแรกนะ 86 กลับด้วย 68 ตัวที่ 2 ค่ะ 74 กลับด้วย 47 คู่ที่ 3 02 กลับด้วย 20 58 กลับด้วย 85 07 กลับด้วย 70 และ 27 กลับด้วย 72 นี้คือเลขดับนะคะ เลขดับนะ เลขที่จะไม่ออกใน 2 ตัวล่างนะคะ ทั้งหมดงวดนี้ยายเจให้ทั้งหมด 23 ตัวนะคะ 23 ตัว แล้วเรามาดูกันนะคะ ว่าความแม่นความปังของยายเจ ตลอด จะยังคง ยืนยันเช่นนี้ไหมนะคะแต่ได้ทำให้ผู้ที่ติดตามไม่ต้องเสียเงินทิ้งนะคะ ค่ะ แล้วเราพบกันใหม่ในงวดต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ